เนี่ยไม้ท่อนที่เราต้องการทำมาแล้วก็มา
เสียงเครื่องมือคลึงไม้คว้านไม้ยังคงดังก้องในหมู่บ้านทำกลองตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองไม่เคยขาดมาตลอด 60 ปี เพราะทุกวันนี้ครูสนั่นบัวคลี่ยังทำกลองด้วยตัวเองทุกขั้นตอน โดยเฉพาะการปั้นหุ่นนำไม้เข้าเครื่องคลึง คว้านให้ได้รูปตัดแต่งตามขนาดที่ต้องการและส่วนสำคัญที่สุดคือการเตรียมหนัง ปกติจะต้องแช่หนังวัวในน้ำนานถึง 12 ชั่วโมง แต่ก็มีเคล็ดลับว่าถ้าแช่หนังในน้ำยิ่งเน่ายิ่งดี เพราะจะทำให้หนังนิ่มเร็วขึ้น ก่อนจะใส่หนังให้บางได้ที่
การใส่หนังคือการทำหนังให้บางลง ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญของการแต่งเสียงกลองค่ะ เราจะต้องใส่หนังให้หนาหรือบางแค่ไหนคะคุณลุง
คือหนังนะเราคัดมาแล้วใช่ไหมที่ว่าจะทำหน้าตัวไหนอ่ะ
ค่ะ
ถ้าหน้าลุยเนี่ยเราก็ทำให้บาง เสียงสีตีแล้วเสียงมันจะคลาง
ค่ะ
ถ้าปล่อยไว้หนาเสียงมันจะไม่ลอย เสียงตีแล้วมันจะไม่ดังมันดังแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเสียงกลอง
ค่ะ
มันดังไม่เพราะ แล้ว
มันส่งผลต่อเสียงกลองยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่มันจะให้เสียงคลางแล้วก็เสียงเหมือนเราต้องการน่ะเท่งก็ต้องเท่งกันนะเวลาตีที่เขาสุกแล้วมันต้องตีอย่างนั้นพอถ้าเราไม่ใส่หน้าหนังมันตีตึบตึบตึบก็ไม่เป็นเสียงกลอง มันอยู่ที่ว่าไอ้คนทำมาต้องคิดเอาเองว่าทำไงมันถึงจะดังเพราะไม่เพราะ ต้องใช้คิดว่าเราต้องแต่งเสียงแต่งบังคับหนังเหมือนบังคับหนังให้มันร้องขึ้นมา
ก็ต้องกะเอาเองเนาะ
ใช่ใช่
ซึ่งขั้นตอนนี้จะต้องอาศัยประสบการณ์และความชำนาญที่สั่งสมมานานค่ะ ถึงจะได้เสียงกลองที่ไพเราะและเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
หมู่บ้านทำกลองอำเภอป่าโมกได้ชื่อนี้เพราะในอดีตทำกลองเลี้ยงชีพกันแทบทุกบ้าน ครูสนั่นในวัยเยาว์ไม่ได้เกิดในครอบครัวช่างแต่ใจรักฝึกฝนด้วยครูพักลักจำและแม้จะตีกลองไม่เป็นแต่ฝีมือการทำกลองแขกและตะโพนไทยของครูสนั่นในชื่อบ้านกลองลุงเหลี่ยมก็เป็นที่ยอมรับในวงการดนตรีไทย ด้วยอาศัยความใส่ใจและช่างสังเกตโดยเฉพาะขั้นตอนการขึงหนังและเทียบเสียงที่ทุกอย่างเกิดจากประสบการณ์ช่างที่สั่งสมมาชั่วชีวิต
แล้วเราอยากให้เขาตีให้ฟังนะเพราะเราไม่ตีไม่เป็นใช่ไหมแต่เราก็ให้เขาบอกเลยว่าให้เขาติด้วยว่ายังไงดีหรือไม่ดีไม่ต้องกลัวโกรธ แล้วเราก็จำเรื่อยๆมาเลยอีตอนหน้าตาใหม่ๆมันเสียเรื่อยหนังนะแม่บ้านยังบ่นโลดเสียของเยอะแยะอะไรเงี้ยเราก็เฉยอยากได้วิชาตอนหลังๆก็เราก็คำนวณหนัง ถ้ามันตัวไหนเราไปดูแล้วหนังเนี่ยผืนนึงมันจะหนาไม่เท่ากัน พอเราตัดวงกลมปุ๊บ เราก็มาคลำดูว่าตัวไหนที่มันหนาหน่อยแล้วก็จ่อวงไว้ พอไปแช่น้ำเราจะไม่รู้ว่าตัวไหนหนาไม่หนาใช่ไหม วงไว้เลยแล้วพอแช่น้ำเราก็มาแต่งตรงนั้น แล้วพอเราดงเสร็จปุ๊บพอมันตึงเสมอกันปุ๊บเรามือคำเนี่ยตรงไหนบางกว่ามันจะ นุ่มลงไปหน่อยไอ้ตัวที่มันหนานี่มันก็จะแข็งโดอยู่นิดแล้วก็ใช้จำไว้อย่างนี้เนี่ย นะ ก็เลยถึงได้ลูกค้าเยอะ
แม้ปัจจุบันจะเหลือครอบครัวที่ทำกลองในหมู่บ้านไม่มาก แต่หมู่บ้านทำกลองอำเภอป่าโมกยังเป็นแหล่งซื้อขายกลองคุณภาพของคนดนตรีไทย โดยครูสนั่นได้รับยกย่องเป็นครูช่างศิลปหัตถกรรม เครื่องหนังกลอง จากศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ ขณะที่ภูมิปัญญาในชุมชนยังคงส่งต่อผ่านการทำพิพิธภัณฑ์มีชีวิต เปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้เข้ามาเรียนรู้ ภูมิปัญญาการทำกลองของท้องถิ่นเมืองอ่างทอง นนทพร ชินวงศ์ ThaiPBS รายงาน